โอ้ย สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ห่างหายไปสองมื้อพี่น้องเอ้ย สาวตุ้มเวียกหลาย บ่มีเวลา คลิปหมู่ก็บ่ได้ไปเบิ่ง คลิปเจ้าของก็บ่ได้ลง คิดฮอดฮ่อมฮ่อมอยู่ล่ะหวา <laughs> แต่ว่ามันบ่มีเวลาเนาะ ก็เลยมื้อนี้เอาคลิปการเดินทางของสาวตุ้ม สิพาไปยาม พาไปเที่ยว ตอนนี้ก็ขึ้นถนน Highway ลอดอุโมงค์ทางด่วน เพิ่นก็ขยายหนทางเนาะพี่น้อง Switzerland ขยายหนทางสิให้มันเป็นสี่เลน ก็เลยสิมีตีเส้นตีแสวสนั่นหวั่นไหว คันผู้บ่เคยมาก็สิอยากเป็นสีหลงหลงแหน่จักหน่อยเนาะ นำสาวตุ้มมาว่าสิไปซอดทางใด รู้จักอยู่ดอกจุดหมายปลายทางเจ้าของสิไปนั่น แต่ว่าพี่น้องก็มาลุ้นนำสาวตุ้มว่าสาวตุ้มสิพาไปซอดไสเนาะ หนทางมันก็มีวิวงามงามให้เบิ่งอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าคันอวยไปทางทางข้างนั่น มันก็สิมีรั้วมีกกไม้เนาะ มันก็สิลายตา สาวตุ้มก็สิถ่ายกล้องไปทางหน้าล่ะพี่น้อง ก็เลยสิได้เห็นส่วนหลายก็สิได้เห็นทางหน้าเนาะ ถ้าออกไปเดินกว้างกว้างแล้วนี่สาวตุ้มจั่งสิแพลนกล้องไปทางข้างจั่งสิได้เห็นเด้อ เพราะฉะนั้นก็ส่ำว่าพี่น้องนั่งรถไปกับสาวตุ้มเนาะ นี่ล่ะก็สิเห็นไถไนไถไนแล่นร้อยซาวพี่น้อง คือเห็นนั่นล่ะเพิ่นก่อสร้างหนทาง หนทางอยู่ประเทศ Switzerland นี่บ่มีการ เขาเอิ้นว่าหยังบ้านเรา ประถนนเนาะ บ่มีการเอา แบบว่าคันมันเป็นหลุมเป็นบ่อจั่งซี้ บ่มีการเอาหินกับทรายกับปูนผสมกันแล้วก็เอามาเท บ่มีแบบนั้นเนาะ ซายอยู่ Switzerland มาสามสิบปีเนาะ ซอมเบิ่งว่าถนนหนทางมันบ่มีหลุมมีบ่อเดะพี่น้อง แม้กระทั่งทางนำบ้านนอกคอกนาก็บ่มีหลุมมีบ่อ บาดนี้ สาวตุ้มเห็นยามเขาเจ้าเทยางบักตอยเนาะ ก็สิหนาแท้เดะพี่น้อง ฮ้วย ความหนาของถนน อั่น หนทางที่เพิ่นลาดยางบักตอยนั่น เปรียบเทียบกับบ้านเรานี่ คนละอย่างเลย แม่นเพิ่นเฮ็ดดี แม่นเพิ่นบ่กินบ่อยากรึแม่นจั่งใดก็บ่รู้ หนทางเพิ่นเห็นบ่ เรียบเลยเดะพี่น้อง บ่มีตะกุกตะกักมะลึกจึกจักเดะ แล้วก็เขาเจ้าสิลาดยางใหม่นี่ สมมุติเนาะ สมมุติ สาวตุ้มสมมุติเด้อ อย่ามา อย่ามา อั่น ฟังข้อมูล อันนี้เป็นการสมมุติของสาวตุ้มว่า จะลาดยางใหม่ทุกสิบปีจั่งซี้นะ สมมุติ เพราะว่าบ่มีการประถนนแล้วก็ถนนก็บ่เป็นหลุมเป็นบ่อคือบ้านเราเนาะ บาดนี้ถ้าเพิ่นสิลาดยางสิซ่อมถนนนี่เพิ่นก็สิเอารถไถนี่เกรดออกเบิดเลยเดะพี่น้อง ตอกใหม่ ถมใหม่ เทใหม่ ลาดใหม่เลยจั่งซี้นะ บ่มีการว่า เนี่ยเห็นบ่ ถนนหนทางเรียบกริบเลย หนทางมันก็ไกลอยู่เดะ แต่ว่าเนื่องจากว่า นำทางเรานั่นมันมีวิวให้เบิ่งเนาะ มันก็เลยเบิ่งบ่เบื่อหั้นนะพี่น้อง หน่อยหนึ่งก็มีแพะ มีแกะ มีวัว มีม้า มีสนามกอล์ฟ มีปลูกผัก ปลูกหญ้า ปลูกนี่ปลูกนั่นเนาะ เบิ่งไปตั้งแต่ต้นทางจนฮอดปลายทางมับ อันนี้สาวตุ้มสิพาพี่น้องไป อั่น ทำความรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ เพิ่นเป็นคนไทย เพิ่นสิออกจากประเทศ Switzerland หอบเงินหลบคืนเมือไปอยู่บ้านเฮาเมืองไทยพู้นน่ะ สิถิ้มสมบัติพัสถาน สิสละราชสมบัติ <laughs> กลับไปอยู่บ้านเฮา คืนสู่สามัญชนเนาะพี่น้อง จากมาดามคุณนายเมืองนอกเนาะ เกษียณอายุแล้ว ชีวิตคู่ชีวิตรักเพิ่นก็สมบูรณ์พูนสุข ยังฮักยังแพงกันคือเก่า แต่ว่ามีแม่อยู่เมืองไทย เพิ่นว่าเพิ่นสิกลับไปแทนคุณพ่อแม่ บ่แม่นพ่อตายแล้วยังแต่แม่ สิกลับไปแทนคุณแม่ เพราะว่าอีแม่เลาก็หม่อแล้วจั่งซี้นะ ไปอยู่ดูแลเพิ่น จักสิได้ดูแลส่ำใด รึแม่นเจ้าของสิตายก่อนแม่ รึแม่นแม่สิตายก่อนเจ้าของ จั่งใดก็สิเมือไปคำคิงเพิ่นจั่งซี้นะ ไปอยู่นำเพิ่นแหน่บั้นปลาย เราบ่รู้ดอกว่าหยังสิเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ อั่น ตั้งแต่โควิดมาเนาะ เพิ่นก็เหลืออยู่สองปีสิเกษียณ ทางบริษัทเพิ่นก็ยื่นข้อเสนอว่า เกษียณแล้วก็ไปกินเงิน อั่น กรมแรงงาน ออกไปก่อนสองปีเพิ่นก็จ่ายเงินให้จั่งซี้นะ แล้วก็ไปกินเงินกรมแรงงานสองปี แล้วแล้วก็เกษียณก็สิได้เงินเกษียณ เลาก็สิเอาเงินสะสมออกไปเบิดเลย ส่วนเงินเกษียณนี่เพิ่นก็สิเอาเป็นบำนาญเนาะพี่น้อง ใช้ไปเดือนละห้าหมื่นจนฮอดมื้อตาย ส่วนเงินสะสมเพิ่น เพิ่นก็สิเอาไปใช้ไปจ่าย แม่นสิใช้สุรุ่ยสุร่ายก็ ก็พอหั้นนะ เพราะว่าค่าเงิน เงินหนึ่งฟรังก์ของประเทศ Switzerland นี่ ไปแลกบ้านเราก็ได้สามสิบเจ็ดบาทเนาะพี่น้อง เงินพันหนึ่งนี่ก็สิได้สามหมื่นเจ็ดจั่งซี้นะ ก็ไปใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง เรือนเพิ่นก็มีแล้วเนาะ อันนี้สาวตุ้มอยู่ในภาวะหลงทางแล้วเดะพี่น้อง เพราะว่าทางนี้เป็นทางที่บ่คุ้นเคยเนาะ หลงส่าวล่ะพี่น้อง จี พี เอส พาไป มันบ่แม่นทางเคยมา ภาษาอีสานวันละคำ มื้อนี้สาวตุ้มขอเสนอคำว่า หลงส่าว <laughs> หลงส่าวก็คือหลงเปิง หลงบ้าน หลงทางนั่นล่ะพี่น้อง มึงตายบ่บัดนี้หลงส่าว สิไปทางใดจั่งซี้นะ ก็ไปทางนี้ล่ะ นำไปเรื่อยๆ ฮ่อมน้อยน้อยนี่ล่ะ พยายามหาทางออกอยู่ว่าสิไปซอดทางใด เพราะว่าลักษณะนี้สาวตุ้มบ่คุ้นทางนะ ทางมันบ่น้อยปานนี้ พูดถึงว่า แล้วก็บ่มีป่า บ้านเพิ่นนั่นทางสิไปนั่น มันสิเป็นเนินเขา เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสวยงามสะอาดตา อันนี้มันมืดมันครึ้ม มันเข้ามาในหลืบในป่าแล้วนี่ เป็นฮูบหลงทางแล้วพี่น้อง เออ ออกมาจั่งซี้ยังพอเบิ่งเห็นเรือนเห็นซานเห็นทะเลสาบ เว้ย ดีแต่ว่ามันบ่เป็นตาย้านคือบ้านเราเนาะ อันนี้เห็นแล้วนี่ จื่อทางได้แล้วบาด นำสาวตุ้มมาว่าสิมาซอดบ่อนใด สำหรับคลิปชุดนี้เนาะ ก็สิมีหลายหลากมากคลิปอยู่ อันนี้แค่เป็นการเดินทางจากบ้านสาวตุ้มสิไปบ้านมาดามผู้นั้น เพิ่นสูบยาปานสุมไห่ ดื่มไวน์ปานห่ายหนู กินเบียร์ปานอิหยังมื้อนั้นสาวตุ้มว่า บ่แม่น สูบยาปานสุมไห่ ดื่มไวน์ ดื่มไวน์ปานห่ายหนู ดื่มเบียร์แทนน้ำ ว่าซั้นดอก บ่มีเมาก็แล้วกัน เดี๋ยวสาวตุ้มสิพาไปเรือนเพิ่นเนาะพี่น้อง เป็นฟาร์มงัวบักใหญ่ มีเนื้อที่ ผัวเพิ่นเป็นเจ้าของที่ดินบ่แม่นสิ นั่นน่ะเรือนหลังนั่นล่ะ ห้าร้อยไร่พู้นล่ะเบ้อ